ขนมอินเดีย again นะครับ ของแป้ง Zbing สั่งมา แต่พวกเรารีวิว
อะไรมันคือนี้
มันคือ ลาโซโกล่าซึ่งผมก็ไม่รู้จักนะมัน
มีภาษาไทยแปะอยู่ไหม
ไม่เลย
ภาษาอังกฤษมีไหม
มี
เขียนว่าอะไร
ลาโซโกล่าแหละ
ซา Sahana balls dip in sugar syrup
น้ำเชื่อมอีกแล้ว
อ่ะลูกบอลอะไรสักอย่างแช่น้ำเชื่อมอีกแล้ว
<laughs>
แล้วก็ rose water ก็อ่ะน้ำกลิ่นกุหลาบ
โอ้
ลุย เปิด
โอ้
เอาจริงนะ
หน้าตาเหมือนเดิมเลย
เหมือนเมื่อกี้เลย อันนี้ อ่ะ เอาจริง เอาจริงว่า
<laughs> เออ
มันน่าจะผลิตภัณฑ์เดียวกันแต่ต่างกันแค่น้ำที่แช่
นะน้ำแช่กลิ่นกุหลาบ
อ่ะเนี่ยอันนี้อันนี้ อันนี้จากคลิปที่แล้ว
อันนั้นน้ำเชื่อมธรรมดา
น้ำเชื่อมเฉยๆ ส่วนอันนี้
น้ำเชื่อมกุหลาบ
โอเค
มาปลาคนละลูก นี่กลิ่นกุหลาบนะ
กลิ่นกุหลาบอยู่
โอ้โห
คือต้องบอกว่าไอ้ texture พวกไอ้ไอ้ไอ้ชีส ชีสบอลอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันมันจะมีรูพรุนเล็กๆ เต็มชิ้นไปหมด เพราะฉะนั้นน้ำเชื่อมเวลามันมันจะซึมเข้าไป
อ่า
แล้วเวลาเราเอาช้อนกด พยายามจะตัดมันอ่ะโหน้ำมันจะซึมออกมาแบบ
โอ้โห น้ำเชื่อมซึมแบบเหมือนแบบบีบฟองน้ำอะนะ
เย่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 อย่างนั้นเลย
อืมมา
โอเคฮะ มา
ใช้เวลาชิม
กุหลาบ กุหลาบแรงมาก
เหมือนกัน แค่กุหลาบ
กุหลาบแรงมาก
อืมอ่า
หวาน
อ่า
แต่ถามว่า texture มันเหมือนอะไร เหมือนคลิปที่แล้ว
<laughs> จริงจริง เหมือนคลิปที่แล้วจริง
ไม่ต่าง ก็ต้องบอกตามตรงว่ากินเปล่าๆ
สนใจไหมครับ เจ้าของ เจ้าของสนใจไหมครับ
เอาจริง เหมือนเมื่อกี้แต่
จะบอกว่าเท่าที่นั่งฟังรู้ป่ะว่าพี่กิจกับพี่โมบอกว่าอะไร
กุหลาบแรง
อะไร
ดอกไม้
กุหลาบมันกุหลาบละเด้อบอกกินปั๊บอ่ะ กุหลาบละเด้อขึ้นเลยอ่ะ
ไหนขอลองก่อนพูดไม่เชื่อไม่เชื่อคำพวกคุณมันโกหกหลอกลวง
เออ ไป กุหลาบละเด้อ
มาทั้งสวนน่ะ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอก
ขอดมขอดมได้ไหม ขอดมหน่อย
กุหลาบละเด้อ
แต่รู้สึกว่าน้ำนี้ดีกว่าน้ำเมื่อกี้
อ่ะแป้งอาจจะน่าจะชอบกว่า
ก็ถ้าถ้าอ่ะมันมันจะมีความแบบไอ้นี่ดอกไม้นี่อืม
เฮ้ยมันละมุนกว่าอันนี้ละมุนกว่า
อันนั้นมันหวานแบบหวาน อันนั้น
คือรู้สึกว่าถ้าน้ำอันเนี้ยเอาไปผสมกับ texture อันอื่นที่ไม่ใช่ก้อนอันเนี้ยอาจจะ
อืม
อืม
อร่อยนะ
ครับ
คือเป็น feel แบบของหวานเลยอะเอาผลไม้ fruity รวมมาใส่เลยเหมือนคล้ายๆแบบพวกโป๊กเกียหรือว่าพวกเออไอที่มันน้ำเชื่อมอะ
อืมอืมอืม น้ำน้ำแข็งใสจีน
เออ เลิศครับปักตะกร้าเลย
ครับ
ปักตะกร้าค่ะ